อีกสักตาเจ็บคอแล้ว ตัวผู้หญิงบ้างดีกว่า ชื่ออะไรเนี่ย The Cat The Cat แมวเหรอ
อืม
ใครเอา
ไม่เอาโผล่ไปแล้ว
ไอ้คนนี้แก
อืม
มีม
อืม เอาแม่ง
ไม่ตรงปกชัวร์
มีคนเคยตรงปกด้วยเหรอ
เราจะมาเริ่มกันที่ ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
กินน้ำก่อนน้ำเจ็บคอ
โอ้
เอ็ด
นี่เป็นเอดเหรอ เอาอีกเอาอีก
ไม่อีกแล้ว
บ้านเมืองไฟไหม้ เขาทำอะไร
เขาเผาเมืองแปร ใจเกเร
เจ็บใจคนรักโดนรังแกข้าจะเผาเมืองแปร
ต่อไปใคร
The Cat
ว้าว โคตรว่าวิว เอาก่อน
ยายเสือเพราะแต่มันเป็นยายเสือ
เสือสมิงกระทิงดอง
จริง
ตรง
เหมือนจะหน้าตาไม่ได้
แล้วนมอันนั้นคืออะไรอะผ่าตัดมา
มีม มีมดูดิเนี่ย
อ๋อ
ไม่ตรงปกเลย เนี่ยมีบอยมีแมน
แต่งตัวอย่างกับกุยอะ
นี่มันทันชาติ มีถุงกับ
ทำไมแต่ง ทำไมแต่งตัวเหมือนกุยอย่างนั้นนะ
นี่มันทันชาติ
มีรู
ใครนะ
ชัด
ชัดชาติ ชัดชาติก็มา
เขาใส่เสื้อนี้นะพร้อมกับถุงกับข้าว ใช่เลยนะ
ยืนเฉยๆทำไมล่ะ ยืนเฉยๆทำไม
สาดูเชิงไอ้คนสองดี เดี๋ยวอ้าว
เปิด
ค้าง
โอเคพร้อมนะนับนะ
ไม่พร้อม
3 1
ทำไมมาถึงมันถืออะไรกันวะ กูควรตกใจอะไรกัน
อะไร อะไร
อะไรอ่ะ
โอ๊ย
โอ้ยเดี๋ยว อ้าว
อ่ะเอาค้าง
ค้างใช่ไหม
ใช่
อะไรวะ
อ่ะโอเคนะพร้อมนะ
ไม่พร้อม
3เริ่ม
โลกกูอยู่ไหน
นั่นแหละมันถือโต๊ะอยู่แล้ว โคตรเนียนเลย ถือของไงวะ อ๋อ มีของกันหมดเลย
โอ้ย
เป็นพวกมีของอะครับ
โอ้คว้างได้ด้วย
นี่ตบแม่งเลย
โอ้ย นี่กดปุ่มโอกับปุ่มลงพร้อมกันอะ
ปุ่ม O กับปุ่มลงคืออะไรอะ
ปุ่มอักษรโออะ
แล้วทำไมอะ
เอออย่างเงี้ย
มันแค่กด O ก็ได้แล้วเนี่ย แค่ O ก็ได้แล้ว O ละสาวค้างเลย
ทางแล้วเหรอ
ใช่แล้วเหรอ
โอเคหายแล้วหายแล้วพูด O ทีไม่ได้เลยคำอัปมงคล นี่เรา ใครบอกผู้หญิงยกไม่ได้โรงเรียนหญิงล้วนยกโต๊ะเป็นว่าเล่นเลย
โอ้
โอ้ย
นี่เราทำเป็นอ่อนแอที่แท้ก็ แฝงกาย
โอ้โห
แฝงกาย แฝงกาย
ได้เลยพี่
อืม
โอ้
อะไร
ตอแหลอะตอแหลอะอืม
โอ้ยไม่ตอบ
ตอแหล นี่เรา
อย่างนี้ไม่ได้
อืม
แคปล็อกซะเลย นี่เหม่งแตก
โอ้ย
เคลี้ยง
เฮ้ยมัน
เฮ้ยเอาวะอีกทีนึงอีกทีนึง เอาไม่นับอ่ะกรรมการโอ้อะไรเนี่ย
ฤาษีดัดตนเหรอ
ได้เลยเดี๋ยวดัดคอให้
เคลี้ยง
ตอนนี้อะ
เกาะเลย เกาะเป็นสัมภเวสีนี่
บูบูบูการแสดงไม่ดีเลย
มัน น่าเหี่ยใจจริงๆเกมเนี่ยโอ้
เหมือนผัวเมียตบตีกันโดนหัวกู
ผมมีอะไรเหี่ยใจอ้าว
เอา
อ๋อ
ไม่มันเอาโต๊ะไปด้วยนะ
เฮ้ยมันเอาไปด้วยวะโอ้ ไม่สมจริงเลย
เอาคนมาขว้างได้ไหม
ได้ก็แย่แล้วนี่มันมานี่เลย สักทีไหมล่ะ
สักผมเป็นอะไรแก่ใจกัน
เล่นไม่พักเลยตอนนี้นี่กล้องยังไงดี
อืม
สักหน่อยไหม อ่ะ
อ้าว
ล้มเข้าด่าน อะไรอยู่วะ เอาที่แคบอย่างนี้โดน กล้องจับกด ลุมมัน
อือ
ไอ้ ให้อย่าหนี เอ้ย
อะไรนะ
เดี๋ยว เปลี่ยนด่าน
อ้าว
เปลี่ยนด่านเก่งจัง ไอ้มันขับรถได้เนี่ย เข้ารถไงอ่ะ
จริง มันนี่
ขอเข้ารถหน่อยสิ
โอ้ยโดนบีบ
อ้าวได้แล้ว <laughs> มันใช้อะไรได้บ้างเนี่ย
คนไง
แค่เนี้ย ไม่เห็นเป็นไรเลยเป็นคนจริงปะเนี่ย
โอ้ย
ทำไม
โอ๊ย
เป็นคนจริงปะเนี่ย ลงจากรถเอ้ยเดี๋ยว
อือ
ขอร้อง เข้าเลยกล้อง
ยังไงวะพี่ก็เป็นอ่ะ
ก็เหมือนที่พี่บอกผมเมื่อกี้ไง ปุ่มเดียวกันกับถือของ ขึ้นทำไมวะโคตรไร้ประโยชน์
นี่แหละลงมา
ไม่ลงนี่ ไอ้มันใช้อันติได้
อือ
ใช้ยังไงอะ
ปุ่มอะไรพี่จำไม่ได้อ่ะต้องมั่วเอาอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยโห อีกนิดเดียว นี่อะ กล้องอย่าขอร้อง มันดิ้นเก่งเลยวะนี่ไงมึง
โดนขัง
นี่แหละ
รับคนไข้เหรอ
นี่แน่ นี่แน่
มานี่เลยซนจังเลยอะ
โอ้
เอา มาคุยกันหน่อยไหม กล้องอยากมีส่วนร่วมอะ
คุยอะไรกัน ผมไม่ได้อ่ะอันเมื่อกี้
ไม่
ต้องลองมั่วๆว่ะ
มีการจำทั้งนั้นเฮ้ยดิ้นเก่งเลยเว้ย มารับคนไข้แล้วครับ
อืมอืม
มารับคนไข้แล้ว มารับคนไข้แล้ว
อืม
ฟาดฟาด
กดปุ่มอะไรเหมือนปุ่มโจมตีอ่ะมันจะกันนี้ได้อ่ะ
Excalibur นี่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 
หาย
นี่นี่ทืบซ้ำ
โอ้ย
เฮ้ยใครใช้อันติ
ไง
เอ้ย ไม่รู้กดมั่ว
เฮ้ยกดไงอะ
ๆไม่รู้กดมั่วๆกดทุกปุ่มในจอยอะ
ตบตบตบ
แค่หนึ่งพลาด
ทำไมมันไม่โดนเลยวะ วันนี้ลุกมาคุยกันก่อน
อันนี้เนี่ยเมื่อกี้มันกดได้อ่ะ
กดยังไงอะ
ไม่รู้ไม่จำปุ่มไม่ได้
กด เมื่อกี้ผมกดปุ่มจับกับปุ่มไอ้นั่นน่ะกับปุ่ม
จับกับ
เก็บของอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยกดไม่ทัน มันขึ้นแป๊บเดียวมากอะ
ไม่กูโดนลุมอยู่คนเดียววะเนี่ย
ช่วยอะช่วย
โอ๊ย
นี่ ไอ้จับจับจับ
เอาบาปกรรมเอา
โหแล้วโคตรกวนตีนเลยท่ามัน
เดี๋ยวก็ได้ไปด่านเก่าหรอกเหนื่อยแล้ววะ
โอ้ย
นี่ <laughs> ทืบซ้ำ นี่
โอ้ย
นี่ทืบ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 กดต่อยรัวๆ
อ้าว
อ่านกันกลัวด่านไป
เปล่า
กูไม่ได้ที่จะไป
ทืบมันทืบ
กด
ทืบ ทืบ ทืบซ้ำใหญ่ลุกใหญ่ลุก
ไม่ยอม ยอม ยอมไม่กดนะ
เดี๋ยวมันกดแล้วเดี๋ยวกูทืบให้ เฮ้ยกูทืบเอาเลยกดเลย
ดิ้นเหรอดิ้นเหรอ
กูมึนกู
ดิ้นเหรอ
ทืบทืบ ทืบ ทืบ
อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว
โดนทืบแล้วหนีนี่
โอ้โห
ลุมลุมลุม
อืม
เอาไม่นับอ่ะ
ลืม
กรรมการไม่นับกรรมการจ่ายกรรมการไปเท่าไหร่พูดมานะพูดมาพูดมานะพูดมานะจ่ายมาเท่าไหร่
ช้อน
โอ้ย เดชื่อโดนลุม
ถูกต้องนั่นคือสิ่งที่ควรอ้าว ค้าง โอเคหายละ
นี่อ่ะ
เฮ้ย
เนี่ย
ปากกันเรา
เฮ้ยกล้องดู
มานี่
หืม
ที่นี่มวยป้าไม่ใช่เทมโปโลตัส
รอรถมารอรถมา อย่าขอร้อง
อ๋อ
เอาเลยจัดการเลย
อืม
ไอ้ชอบ มาแล้วเชียว อย่าพึ่ง มานี่มานี่ นี่
เออ
ตบ
เออ
ตบเกียน
นั่นกูนี่หว่า
เอา เฮ้ยเดี๋ยว กูอันนี้กู
ผิดตัว
เฮ้ยอันนี้ไปไหนอะ ประตูเนี่ย
ร้านอาหารไหมอ่ะ
เหรอ
ก็ลองดูดิ
ได้เลย จับเข้าประตู
อ้าว
เดี๋ยว ทำไมมันไม่ลุก เฮ้ยกดทุกปุ่มแล้วเนี่ย ชนะเฉย
มันเหนื่อยแล้วไงนิดโดนรถชนเยอะ
โอ้โหอะไรวะ
โดนรถชนเยอะ
เกี่ยวอะไรเนี่ย
ตัวบีมของเรา
ไปชนะไปเถอะตัวมี
เอ
โคตรไม่ตรงปก
เอ ถ้ามันดูโง่ๆจังวะ
เป็นแมตช์ที่ เป็นแมตช์ที่สมศักดิ์ศรีที่สุดแล้ว
อุตส่าห์ลุมทืบพี่ฟ้าตั้งนาน
ไอ้สัตว์กูโดนเอง
ตายซะงั้น